ยังไข่มดแดงเฮา
ยัง
แน่ กุมภาได้
ถามไปแล้ว
รู้จักเหรอ
ไข่มะนาวก็ยังรู้จัก
โอ้ ลองดูสักจานเนาะ บ่เคยอุดหนุนจักเทื่อพี่น้อง
เขาบอกว่าใจดีมากเลย
อ๋อ ขอบคุณครับ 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 แซ่บอยู่ บ่เตียงเคยชิมนั่นแหละ
ค่ะ
ว้าว จักสิเบิดบ่เบิดเด้อบาดนี่นะ เพราะว่า อันนั้นอยากซอยอุดหนุนลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็บ่เคยซื้อซอยลาวจักเทื่อนะ ซื้อซอยแต่ร้านอื่นเนาะ ผัดไทยฮ้อนๆ ลวกปาก มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แต่ว่าก็บ่กินดุ คือ โต พี่น้องเอ้ยเนาะ บาดนี่ ตัดภาพมา บัดนี้ก็รถ เนี่ย อือยืออยู่พี่น้องเอ้ย คือต่างกับบ้านนอกบ้านนาเฮาแท้เด้ พี่น้องเอ้ย บาดนี่เนาะ เอา พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาอยู่ขอนแก่นตอนแลงๆ เนาะ กราบทักทายสบายดีพี่น้องเอ้ย เบิดสุผู้สุคนเด้อ ตอนแลงๆ พี่น้องเอ้ย ติดไฟแดงตอนนี้ก็ได้ โอ้ย กำลังสิพาน้องเมฆไปกินแกงเห็ดฮ้อนๆ ยายแดงพี่น้องเอ้ย บ่สบาย มันฮ้อนลวกปากจักบาดว่าซั่น สบายดี พ่อตู้สำเร็จ channel <laughs> โอ้ย <laughs> เป็นจั่งใด กินฮอดอยู่บ่แกงเห็ดน่ะ อ๋อ แกงเห็ดยายแดงเฮา เป็นทิตย์หนึ่งแล้วบ่ได้กินนี่เนาะ ลาวก็สิจ่มหาอยู่บ่จัก ตามเบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคน กำลังสิพาน้องเมฆกับพ่อตู้ไปกินแกงเห็ดก่อน น้องเมฆก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย สดฮ้อนๆ จักบาด พอได้ลวกลำไส้ลำพุงเนาะ เป็นหวัดเป็นไอ อยู่บ้านกับน้องเจนนี่ก็เป็นหวัดพี่น้อง โทรหาสาวแตวสาวจ้อยบางหันก็ได้ ลูกก็บ่สบาย ว่าซั่นก็ไปหาหมอ อ้าว พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอากาศเปลี่ยน ช่วงบ่เตียงไปฮอดใหม่ๆ จึกหั่นฮ้อน มื้อหนึ่งฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตื่นมาปึ๊ก หนาว บัดนี้หนาว สองสามมื้อมาหันพอฝึก มามื้อวานนี่ก่อนบ่เตียงสิลงมาน่ะฮ้อนบาดนี่ มันก็เลยจักจั่งใดบุ อากาศก็ปรับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็เลยเฮ็ดให้บ่สบายพี่น้องเอ้ย บ่ว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่แหละ ผู้ใดภูมิต้านทานบ่ดีก็เรียบร้อย บ่เตียงก็กินยารัดไว้ซื่อเด้นี่ ซั่นมันเรียบร้อยคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ไป มาตลาดต้นตาลคือเก่าพี่น้องเอ้ย คือเก่าคือเดิมเนาะ ตลาดต้นตาลไปหม่องพักหม่องโรงพยาบาลนี่ก็ประมาณ 5 กิโลไป ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าพ่อตู้กับน้องเมฆอยู่ บ่เตียงบ่อยู่ก็บ่ได้มา เพราะว่ามันไกลเติบเนาะ 5 กิโล ประมาณกิโลหนึ่งสิย่างได้อยู่เนาะตู้เนาะ <laughs> ยังบ่ไหว
ป่า
หึ
อันย่างป่าบ่ ทางมันมีกระจุก
เอาก็บ่ป่าแล้ว บัดสิไปย่างยังนำป่าอยู่นี่แฮงสบายแล้วนี่ มันบ่ได้มีหนามมีหยัง อ้าว
รถตกย่างเนาะ
แสดงว่าแท้ เอาก็จะไปย่างนำทางเนาะ <laughs> ก็ย่างนำฮิมนำหยังให้แล้ว เห็นว่า โอ้ย คันนี้ออกให้พอดีเลย โอ้ ขอบใจ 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 พี่น้อง มาหาหม่องจอดรถยากพอดี พอดี โอ้ย มาโชคดีแท้ มาขอนแก่นก็ต้องมากินแกงเห็ด พี่น้องเอ้ย อึบ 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 จึกจักหมอลำโตด ไปตู้ แกงเห็ดยายแดง ไปพี่น้องเอ้ย ตลาดต้นตาลคือเก่าเนาะ เปิด ตลาดต้นตาลเปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่ 5 โมงเย็น ถึง 5 ทุ่ม 17 นาฬิกาถึง 5 ทุ่ม พี่น้อง คือว่าจั่งซั้น เพิ่นเปิดตอนแลงนะ แต่ว่าเฮามากลางเว็นก็มีอยู่เนาะ แต่ว่าเพิ่นขายตอนแลงๆ พี่น้อง เจ้า แล้วหลังเตา กินกับบ่าวตูนมื้อนั้น คือสิบ่ไหวแล้ว ของหวานนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็บ่ไหวแล้ว มีแต่หากินสดเนี่ยฮ้อนๆ จักบาท อีกนะพ่อตู้ ข้าวส่งอาหาร ห่างหายไปโดนเติบแล้วตู้เนาะ ตู้ แกงเห็ดเฮาพี่น้องเอ้ย กินหยังแต่ละมื้อเฮาบ่อยู่
กินในตลาด
กินในตลาด กินในตลาดเลยบ่ บ่ได้มากินห้องบ่ พี่น้องเอ้ย กินไผกินมันบ่บ่ได้กินบ่กับน้องเมฆบ่ บ่สำบาย อยู่ไผอยู่มันเลยติ ไอ้เว้าไปตายเงาแท้เนาะ มีแต่คนโสดบ่ โอ้ ไปไปซั่น ไป ถึงเวลาสิมาอยู่บ่พี่น้องเนาะ แกงเห็ดยายแดง มื้อนี้วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ โอ้คิดว่าสึกเลยเด้เนาะวันอาทิตย์เนาะ เออเว้าไปเลย วันอาทิตย์ คนก็คือบ่หลายปานใดเนาะ วันหยุดอยู่แต่เก่าช่วงสิหลายแท้ แต่สิมีเสียงบลุงตงเตงบลองตองแตงนี่ได้พี่น้องเอ้ย วันหยุดเนาะ ไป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  หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ
ยังไม่กี่มา ใดๆ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมา สาวถือกล่องเราไป ด้านซ้ายด้านขวา มีสาวๆยืนอยู่หรือจะเป็นหนุ่มๆก็ได้นะคะใครที่บ้านที่เหงา เพราะว่าฝั่งนี้เราก็เหงา เดินคนเดียว ใช่นะคะ สาว
มามามาอีกแล้ว พี่น้องเนาะ ขายดีขนาดพี่น้องลุ่มอยู่เนาะ บ่ได้มาโดนขายดีป้าโจ้ พี่น้องเอ้ย จงไว้ให้นี่เด้อ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผม เบิดและบ่ มายังไข่บดแดงเฮา
ยัง
แน่กุมภาได้
ถามไปแล้วเขาบอกว่ายังบ่มี บ้านโตมีนะบ่
ฮะ โอ้ยมีก็อยู่ปลายไม้พู ตัวนี้ตัวน้อยๆหนึ่งยังท่านได้ใหญ่อยู่ พี่น้องเอ้ยคือเก่ามื้อนี้เนาะ
เก่า
สามคน
แต่ว่าน้องไม้น่ะบ่มีมื้อนี้ไม่ได้แต่แกงเห็ด
บ่มีก็เฮ็ดร่วมก็เฮ็ดเพาะก็ได้บ่เป็นหยัง
เฮ็ดพอในเสื้อถ้วยไป
เอาถ้ามันมีหั่นแหละ
ค่ะ
หน่อไม้มันหายากเนาะ หน่อไม้เพิ่นก็ยังอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มร้อนแล้วอากาศบ้านเฮา ทั้งบ้านเฮาทั้งขอนแก่นก็ร้อนพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
ข้าวสองจาน
ข้าวเล่ข้าวลำเฮามีอยู่บ่ <laughs> ไปโต๊ะ
มีอีกนะหรือหมด
โทษครับโทษครับโทษครับ อันนี้ แกงเห็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อันนั้นเอียงผัดไทย แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งทางพี่ก่อนจังหน่อย อันนี้ผัดไทยบ่ได้ชิมเบิ่งจักเทื่อเนาะ จักว่าแซ่บบ่จัก มีแต่ชิมแต่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย
ถาม ไปนะมีแต่คนรู้จักถามใครเขาก็รู้จักหมดเลย
บ่
แม่ค้าในตลาดยังรู้จักเลยเปล่าเตียงทองเนี่ย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค้าในตลาดเขายังรู้จักเลย
แม่ค้ามะนาวยังรู้จักเลย
ค้ามะนาวเขายังรู้จัก
โอ้ <laughs> ลองดูสักจานเนาะ บ่เคยอุดหนุนจักเทื่อพี่น้องผัดไทยมีเส้นอะไรบ้างนะครับ
เส้นเดียวเส้นผัดไทยเส้นเล็ก
ลองดูจานหนึ่ง
อะไรกุ้งหรือว่าทะเลรวม
เอาทะเลรวมก็ได้ครับ ซอยอุดหนุนเราก่อนพี่น้องเลย เนาะเพราะว่า มีแต่อุดหนุนแต่ย่ายเนาะโอ้สวัสดีครับผม ลองมาอุดหนุนเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นเอิ้นนี่ยังครับนี่
ปอเปี๊ยะครับ
เอียงกันนะ
ปอเปี๊ยะครับ
ปอเปี๊ยะพี่น้องเอ้ยอันนี้ย่ำแหนมบ่
แม่นครับ
อ๋อ เอาอันนี้จักชุดหนึงก็ได้ครับชุดจักบาทครับ
ชุดละ50
เอาชุดหนึ่งจ้ะ เอาลองเบิ่งชุดหนึ่งพี่น้องเนาะ
นะคะ
ครับผม
กรอบแท่งใหญ่
โธ่พี่น้องเนาะ แซ่บอยู่บ่เตียงเคยชิมแล้วล่ะ
ๆค่ะ
อันนี้เจ้าเดียวใช่ไหมอ๋อ
เจ้า มันจะเป็นแท่งเล็กๆเล็กกว่านี้
อ๋อ
แท่งไม่ใหญ่กว่านี้ค่ะ
โอเคโอเคครับผม
50 บาทจ้า
50 บาท
ลองแหนมครบหรือยังคะ
แหนมบ่ยังอยู่ เดี๋ยวรอบหน้าเนาะ
จ้า
ครับผมโอเคครับผมครับครับผม ไปพี่น้อง คือจะมาชิมหลายอย่างแถวบ้าน ตู้สำเร็จเนาะสิบ่ท้องแตกบ่ <laughs> โอ้ยเนาะ โธ่ ยิสกา ได้ตู้ โอ้คล่องแคล่วเดี๋ยวนี้เนาะ มาพี่น้องเอ้ยมาเอา อันนี้สักบาทหนึ่ง
เอาสองถ้วยลงมาสาม
ฮะ
เอาสามถ้วย
โอ้ยแนวนี้แล้วมันก็คือเก่าสามโลด
เอาสามเอาแบบนี้
ร่วมสองจ้ะ <laughs> ย่านเอากินบ่เบิดบ่
ย่านกินบ่เบิด
มันเกลีเลยพี่น้องเนาะ เพราะว่าแต่คนอื่นนี่กินบ่เบิดดอกยายเนาะ
แม่น
แสดงว่าเฮากินหลายใช่ไหม
ว่าแม่กินหลายก็กินแซ่บ
กินยามใดก็บ่เคยเหลือ สั่งผัดไทยพอได้รอบนี้
ผัดไทยก็แซ่บได้ยาก
อุดหนุนได้ แกงเห็ดโดดบ่เคยอุดหนุนห่าน ผัดไทยจักเทื่อ
นี่ก็จะเร็ว
อืม
ไทยก็เร็ว
รวมได้แล้ว
มา ฮะ
ปลาละมามื้อนี้
ผมกลับบ้านไปเยี่ยมบ้านเพราะว่าให้น้องเพิ่นกับพ่อตู้เพิ่นอยู่โรงพยาบาล
ได้ไร แค่แม่ละบอก
ก็โอเคแข็งแรงแล้วอีกบ่โดนก็จะได้ออกแล้วได้กลับบ้านแล้ว
แล้วอย่างนี้เวลาพามาแล้ว ต้องจ่ายเต็มไหมฮะหรือใช้สิทธิ์ยังไง
จ่ายเต็มครับเต็มทุกอย่างครับผม
โรงพยาบาล จ่ายเต็มใช่ไหม ใช่เพราะว่าไม่ได้ คนถ้าแบบไม่ได้อยู่ในเขตเขาก็ไม่
ใช่ใช่
ใช้สิทธิ์ไม่ได้เลยนะโรงพยาบาลสีนี่เป๊ะๆไม่มีเลย
ใช่ ไม่มีสิทธิ์อะไรเลย มีแต่สิทธิ์จ่ายเงินสด <laughs> เออ
ใช่ คน เนี่ยอยู่ใกล้ๆก็ไม่ได้ก็ต้องจ่าย
สิทธิ์จ่ายสดอย่างเดียว
เดี๋ยวคนก็บอกว่าใจดีมากเลย
อ๋อขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนั้น คุยให้เขาฟังก็บอกเฮ้ยเนี่ย เอาแกงเห็ดไปให้แกกินไงร้านมะนาว
อ๋อ
บอกเนี่ยบอกเออเนี่ยผู้บ่าวเตียงทองก็ยังบอกอร่อยอร่อยอ่ะแกก็บอกนี่รู้จักรู้จักจริงเหรอบอกรู้จักเราก็หัวยังอยู่หัวเราะอยู่
<laughs> เท่าไหร่ครับ
65จ้ะ
โอ้65
มีหมูจาน
ครับ
มีหมูจานนะแล้วก็กุ้งจาน
มีแต่คนรู้จักมีแต่คน
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
<laughs> ขอบคุณครับผม
ลองชิมดูครับ
อ่าชิมเบิงชิมเบิงพี่น้องเลย ปลาโท อืม โอเค มามามา <laughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเลยขอโทษขออภัยหลาย หลายในจักหน่อยในตู้ไอ้มื้อนี้ เพราะว่าโอ้โหพี่น้องเลยเนาะสิเบิดบ่วันนี้เนี่ยกลับไปบ้านดำมือเลย ตายหิวโพด อืม พี่น้องเฮ็ดได้ก็ เอาไว้วางกลางก็ได้เอาไว้กลางเนี้ย เอาไว้ทางไหนกินน้ำกัน นี่เด้อ ว้า พี่น้องเอ้ย จักสิเบิดบ่เบิดเด้อบาทนี่นะ เพราะว่า อันนั้นจากซอยอุดหนุนเหล้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ บ่เคยซื้อซอยเราจักเทื่อนะ ซื้อซอยแต่ห้านอื่นเนาะ ผัดไทยพี่น้องเอ้ย สมัยเราสิน้อยใจเนาะเราก็เป็น FC คือกันแต่ว่าก็ ซื้อซอยแต่ห้านยาแดงว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาบ้านนี้ก็ชิมน้ำกันกินข้าวน้ำกัน แซ่บๆพี่น้องเอ้ยเพราะว่า กลับบ้านไปหลายมื้อมากเลยจัดหนักจัดเต็มในมื้อนี้ ก็เบิดได้ตู้เด้อ พี่น้องเอ้ย มามามากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งลองชิมเบิ่ง ผัดไทยก่อน ชิมเบิ่งผัดไทยผัดไทย ผัดไทยฮ้อนๆลวกปาก แซ่บพี่น้อง นุ่มๆ แซ่บแซ่บ อันนี้ครับบ่ต้องว่าถึงแล้วว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ แต่ว่าอันนี้บัดอีหยังก็ ปอเปี๊ยะทอดบ่อีหยังนะลืมเลย บ่เตียงก็ได้ ไปมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ สีหวานๆ มันๆกรอบๆ ครับ ชิมแล้วโต๊ะ นี่ บางคนอาจจะคิดว่า อ๋อคือกินหลายแต่จะเบิดบ่พี่น้องเบิดนะ แต่เฮากินหลายดีพี่น้องยอมรับว่ากินหลาย แต่ว่าก็บ่กินดุ คือเบิดมื้อนี่กินข้าวสองเทื่อกินแต่ตอน รอบเที่ยงแล้วก็รอบแลงก็จบรอบเช้าบ่ได้กิน แซ่บบ่
มันเนาะ
มันแซ่บแซ่บมาน้องเมฆมาสแคปก่อนแป๊บนึง มาน้องเมฆมาบัดนี้ลวกปากสักบาท บ่ป่วยพี่น้องเอ้ย ปล่อยให้อยู่กับประตูดำมือป่วยล่ะ บ่ ตู้พากินข้าวกินน้ำไปจัก
บ่แหละ
ตาย
อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มัน
อยู่ไผอยู่มันไม่โสด
ให้กันบ่
บ่ได้ให้
เอ้า
เพิ่นบ่สบายวัน
เออ
มาถ่ายคลิปเพิ่นเมื่อก่อน ก่อนรถ
อยู่ไผอยู่เล่าว ตายเนาะ แล้วกัน
ตู้จะจับห้อง
มามาสันพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินข้าวกินน้ำนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ยเนาะ กินข้าวกินน้ำอยู่ตลาดต้นตาลเนาะ พี่น้องเอ้ย จังหวัดขอนแก่น Thailand เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้กับบ่เตียงขอตัวจบคลิปเลยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากินข้าวกินน้ำแล้วก็สิเดินทางกลับ หลายในจักหน่อยมื้อนี้เนาะเพราะว่าอุดหนุนห้านแม่เพิ่นนี่แน่อุดหนุนห้านนั่นแน่3ห้านมื้อนี้ มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ยเบิดทุกผู้ทุกคนแซ่บๆบัดนี้เนาะตู้เนาะอ่ะตู้สบายดีแน่ สบายดีพี่น้องนี่เด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องจวด